กับไล่พินไล่ยาวครับรอบนี้มอบพิเศษคนมักฟอดมักยาวกันในช่วงนี้ ขอบคุณขอบคุณศรัทธาธนภาพของ
สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับอัปเดตสินค้ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้พามาชมเป็นตัว power amp ประกอบ Switching Class D N-TECH D 3600 RMS นะครับผมมีเข้ามาให้ชมอีกหนึ่งแท่น ตัวนี้เป็นตัวไฟสีน้ำเงินนะครับเป็นตัวไฟสีน้ำเงิน สภาพสีสวยพาชมสภาพด้านในของตัวเครื่องนะครับ สภาพโดยรวมนะครับผม สภาพด้านในของตัวเครื่องนะ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ สภาพด้านในของตัวเครื่องก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับผมใช้งานได้ปกติทั้ง2 channel เป็นรุ่นไฟสีน้ำเงินนะครับรุ่นไฟสีน้ำเงิน power แท่นนี้เปิดราคาไว้ที่ 5,900 บาทนะครับเปิดราคาไว้ที่ 5,900 บาทเป็นตัวไฟสีน้ำเงินนะครับราคา 5,900 บาทนะใช้งานได้ปกติทั้ง2 channel นะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ดู ตัวนี้พามาชมเป็นกล่องเก็บไมค์นะครับผมของ Jumper สวยๆใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ กล่องใส่ไมค์นะครับเป็นกล่องเปล่านะครับกล่องเปล่า เผื่อมีพี่ๆนะอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับ กล่องเก็บไมค์ สภาพสวยเลยนะครับผมนี่ ตัวนี้เอาไปที่300 บาทนะครับตัวนี้เปิดราคาไปที่300 บาท กล่องใส่ไมค์นะครับผมสภาพสวย นี่ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับผม300 บาท สำหรับกล่องเก็บไมค์ Jumper นะครับผม300 บาท เดี๋ยวลองทดสอบ power amp นะครับทดสอบ power amp ให้ดู ใช้งานได้ปกติทั้ง2 channel ไหมตัวนี้ราคา 5,900 นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ ผมเริ่มกันที่ Channel A Channel ที่1นะครับ Channel B Channel ที่2ครับผม
กับไล่พินไล่ยาวครับรอบนี้มอบพิเศษคนมักฟอดมักยาวกันในช่วงนี้ ขอบคุณขอบคุณศรัทธาธนภาพของ ขอบคุณสถานภาพใหญ่ใจดีของเราทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับ คุณแม่ทองย้อย คุณพ่อคำผาผู้นา คุณแม่เยี่ยมนะครับ คุณพ่อสายเย็น นามพงษานะครับ แม่เพียงพ่ออุบล ศรีงามนะครับ แม่เสงี่ยมพ่อบุญเลิศ วัฒนพลังนะครับ ร้อยตำรวจโทจำเนียน
ท่านใดหาใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับผม ราคาก็เปิดไว้ที่ 5,900 นะครับ แท่นนี้ 5,900 บาท แรงๆ ครับผม 18 นิ้ว channel ละ 2 ใบได้นะครับ ซับเบสมีมาให้ชมอีกหนึ่งแท่นนะครับผม กล่องไมค์ 300 บาทนะครับผม กล่องเก็บไมค์ 300 บาท power 5,900 นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม N Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆ ราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ